สวัสดีครับผมอีกกลุ่มสมดุลสะเก็ดเงินนะครับวันนี้จะมาพูดถึงกรดไขมันที่จำเป็นต้องกินกันนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นกรดไขมันจำเป็นนะครับหลายๆคนเนี่ยจะถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับว่าทำไม Ze-Oil Go ถึงจำเป็นต้องกินและต้องกินในปริมาณที่เยอะอันนี้นะครับก็คือหน้าตาของ Ze-Oil Go นะครับที่หลายๆคนถามเข้ามานะครับสำหรับตัว Ze-Oil Go เนี่ยสำหรับผมเนี่ยให้ค่าความสำคัญเนี่ยเป็นกรดไขมันนะครับเรียกว่าเป็นกรดไขมันจำเป็นนะครับที่ร่างกายต้องการได้รับเลยนะครับเปรียบเป็นสารอาหารเลยนะครับอย่างร่างกายของเราเนี่ยนะครับหนึ่งในสารอาหารหลักๆนะครับหรือพลังงานหลักๆก็คือตัวไขมันนะครับแล้วไขมันเนี่ยในการที่เราจะรับเข้าไปเนี่ยมันควรจะเป็นกรดไขมันจำเป็นเป็นไขมันชนิดที่ดีนะครับกรดไขมันจำเป็นนะครับที่ร่างกายเราผลิตไม่ได้นะครับหลักๆเลยนะครับจะมีโอเมก้า3และโอเมก้า6นะครับและอีกตัวหนึ่งก็จำเป็นเหมือนกันแต่ว่าร่างกายเราผลิตได้ก็คือตัวโอเมก้า9นะครับซึ่งในตัว Ze-Oil Go เนี่ยมันมีทั้ง3ตัวเลยนะครับการที่มีเนี่ยมันจะมีอยู่ในระดับที่พอดีนะครับไม่ได้ทำให้ล้นเกินไปไม่ได้ทำให้มากจนเกินไปนะครับและตัวที่สำคัญหลักๆเลยเนี่ยก็คือโอเมก้า3เนี่ยจะมีเยอะกว่าเพื่อนเลยนะครับซึ่งเรื่องของกรดไขมันหรือตัว Ze-Oil Go เนี่ยนะครับหลายๆคนก็จะถามเข้ามานะครับว่าทำไมถึงต้องกินเยอะนะครับกินเยอะจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับเรื่องประเด็นของการกินเนี่ยนะครับที่ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำเพื่อนๆพี่ๆในกลุ่มเนี่ยอย่างน้อย5เม็ดนะครับหรือ10เม็ดเนี่ยต่อมื้อนะครับอย่างที่บอกนะครับมันเปรียบเป็นกรดไขมันจำเป็นนะครับกรดไขมันจำเป็นเนี่ยถ้าเกิดไปเทียบกับพวกไขมันทั่วๆไปนะครับไขมันพืชนะครับหรือไขมันที่เราเอาไปทอดเอาไปผัดเนี่ยพวกนั้นนะครับจะเป็นไขมันที่ไม่ดีและไม่จำเป็นกับร่างกายของเราเลยนะครับ เราเอาไปใช้เนี่ยเพื่อที่ให้อาหารมันสุกนะครับอาหารมันกรอบหอมอร่อยแค่นั้นเองนะครับกรดไขมันจำเป็นอย่างเงี้ยนะครับหรือโอเมก้า3และโอเมก้า6เนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นสิ่งนะครับที่ร่างกายของเราต้องการได้รับและขาดไม่ได้นะครับเพราะร่างกายของเราเนี่ยผลิตเองไม่ได้นั่นเองแล้วในปริมาณ5เม็ดหรือ10เม็ดเนี่ยนะครับใน1เม็ดเนี่ยมันแค่ประมาณ500มิลลิกรัมนะครับเมื่อเจาะเม็ดนะครับแล้วบีบน้ำมันออกมาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณช้อนชาหรือ2ช้อนชานะครับถ้าเกิดรวมๆเนี่ยไม่เกิน1ช้อนโต๊ะแน่นอนนะครับ1ช้อนโต๊ะสำหรับผมเนี่ยเรียกว่าน้อยเกินไปซะด้วยซ้ำนะครับในเรื่องของกรดไขมันจำเป็นเพราะว่าเราไปรับไขมันปีศาจไขมันที่ไม่ดีไขมันเลวจากการกินอาหารข้างนอกเนี่ยเยอะกว่านี้ซะด้วยซ้ำนะครับใน Ze-Oil Go นะครับจะมีโอเมก้า3สูงนะครับมันจะไปทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดความ balance นะครับระหว่างโอเมก้า6และโอเมก้า3ในร่างกายของเรานะครับคือต้องบอกว่า Ze-Oil Go มีโอเมก้า6เช่นเดียวกันนะครับแต่มีในปริมาณที่น้อยนะครับในปริมาณที่ร่างกายต้องการได้รับครับส่วนใหญ่เนี่ยเน้นหนักไปในเรื่องของโอเมก้า3เพราะเรารู้ว่าคนในปัจจุบันเนี่ยขาดโอเมก้า3กันเยอะมากนะครับซึ่งตรงนี้นะครับจะมีงานวิจัยอยู่แล้วนะครับที่ตรวจนะครับสภาพร่างกายของคนเรานะครับความสมดุลระหว่างโอเมก้า3และโอเมก้า6ในร่างกายนะครับในปัจจุบันเนี่ยคนได้รับโอเมก้า3น้อยมากนะครับเพียง1ส่วนเท่านั้นแต่ว่าได้รับโอเมก้า6เนี่ยสูงไปถึง 20-40 เท่าเลยนะครับมันเลยทำให้เราเกิดเป็นภาวะการอักเสบความไม่สมดุล ของเรื่องกรดไขมันในร่างกายของเรานะครับซึ่งตรงนี้นะครับในแนวทางของเราหรือผมเนี่ยให้ความสำคัญมากๆนะครับเพราะเมื่อไหร่ที่ร่างกายเราสมดุลนะครับการอักเสบนะครับการดูแลรักษาตัวเองเนี่ยมันก็จะง่ายครับภาวะป่วยต่างๆเนี่ยมันก็จะลดลงโดยธรรมชาติเลยนะครับเพราะว่าธรรมชาติเนี่ยมันเยียวยาตัวเองเสมอนะครับร่างกายของเราเนี่ยมันพยายามเยียวยาตัวเองอยู่แล้วนะครับเพียงแค่เราต้องรู้หลักนะครับรู้วิธีการทำให้ร่างกายเราเกิดความสมดุลให้มากที่สุดเท่านั้นเองนะครับส่วนปัญหานะครับที่หลายๆคนกังวลนะครับว่าจะมีปัญหากับตับกับไตหรือเปล่านะครับอันนี้เรียกว่าไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่กรดไขมันจำเป็นนะครับที่ร่างกายต้องการได้รับอยู่แล้วนะครับเปรียบเหมือนเรากินอาหารกินไขมันทั่วๆไปนะครับแล้วอันนี้เป็นไขมันที่ดีด้วยนะครับเลยหมดความกังวลไปได้เลยนะครับหากใครมีคำถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกรดไขมันหรือว่าตัว Ze-Oil Gold นะครับก็สามารถคอมเมนต์ถามเอาไว้ได้นะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกประมาณนี้แล้วกันนะครับในเรื่องของกรดไขมันนะครับที่ร่างกายต้องการได้รับนะครับสมดุลสะเก็ดเงินจะเป็นกลุ่มที่ทำให้คุณหายจากสะเก็ดเงินได้แบบยั่งยืนครับ